ปริญ ปริญ TV
เฮ้ย เราเจอของอะไรกันเนี่ยทำไมมันดูอลังการจังเลย เฮ้ย แล้วมีใครอยู่ข้างหลังกล่องไหมเนี่ย อ้าววินปินนี่เองเหรอคะ วันนี้มีอะไรมาโชว์เพื่อนๆคะ
ซิวเนียน
Sylvanian Family เหรอ อันนี้เหรอคะ อันนี้ได้มายังไงคะ
ของขวัญวันเกิดย้อนหลัง
ของขวัญวันเกิดย้อนหลังของหนูเหรอ
แม่ให้
คุณแม่ซื้อให้ โอ้โห นี่ เป็นบ้าน Sylvanian นะคะ Family เลย อันนี้ก็เป็นอะไรนะ Chocolate Rabbit เป็นกระต่ายนะคะ แล้วก็เนี่ยก็เป็น
เป็นลูก
ลูก Chocolate Rabbit มีที่นอนมีเด็กๆทารกด้วยนะ
มี น้ำมีอาหาร
แล้วในกล่องใหญ่นี่มันเป็นยังไงเนี่ย น่าจะมีบ้านเลยนะเนี่ย
อันนี้คือบ้าน
บ้านแล้วก็ในมีกล่องตัวแถม อันนี้กระรอกนะเนี่ย2 ตัว
กระรอก
ผู้หญิงกับผู้ชาย เฮ้ย เข้าท่า เอาโอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย เดี๋ยวเริ่มที่กล่อง เอากล่องไหนก่อน
กล่องนี้กล่องเด็ก ต้องช่วยเด็ก
เราไม่แกะกล่องใหญ่ก่อนนะ
ช่วยเด็กก่อนไหม
โอเค ได้ โอเค เดี๋ยวไปแกะกันนะคะ นี่ก็แกะมาแล้วนะคะ ยังอยู่ในกล่องนะคะ นี่คือสภาพกล่องใหญ่นะ ที่แกะนี่เป็นบ้านเลย โอเค เดี๋ยวค่อยๆเอาออกมาเนาะ
เอาอะไรออกมา
อันนี้คือบันได โอเค อย่าไปนั่งทับนะ หักนะ โอเค ตอนนี้เราก็แกะกล่องใหญ่ออกมาแล้วนะคะ ของนี่ก็เอามา วางเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะประกอบตามคู่มือเลย
เอาว่าเข้ากันได้ด้วย
เนี่ยมีคู่มือให้ในการประกอบนะคะ เดี๋ยวก็จะประกอบเลย ไม่น่าจะยากนะคะ เพราะว่ามีป๊าคอยช่วยอยู่เนาะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลย อันนั้นหลังคาใช่ไหม โอ้ยประกอบง่ายเนี่ยเห็นไหมปินปินก็ทำได้
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลังคาเข้าที่ไหมเนี่ย โอเควัสดุก็ใช้ได้เลยนะ
นี่เข้าแล้ว
นี่ไง โอเค เดี๋ยวขอตัวประกอบแป๊บนึงนะคะ
ประกอบอันนี้ได้แล้ว
โอเคค่ะ
ไม่ต้องประกอบ
นี่กำลังประกอบระเบียงนะคะ เสียบได้ไหม
ได้
ยังไม่เข้าล็อกอึดโอเค นั่น มีหลายอันเลย เอาเลย เสียบเลย
เอาอันนี้ไว้ตรงไหน
นั่นแหละ โอเค เสียบง่ายนะคะ ประกอบง่ายมาก นี่มันจะมีความยาวของมันอยู่ค่ะ
แล้ววันนี้
เดี๋ยวเอาไว้ที่อื่นค่ะ เอาเลย อ่ะ นี่มีเครื่องประกอบ ราวกันตกนะคะ
กับซิลนั่น
ทำให้ตรงร่องดิ อ่ะ ยังไม่ตรง เธอเสียบยังไม่ตรงแสดงว่ามันก็ไม่เข้านะคะ นี่ก็ประกอบราวกันตกตรงระเบียงเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปประกอบส่วนอื่นเนาะ ส่วนนี้ก็คือหน้าต่างนะคะเดี๋ยวเราก็ไปประกอบตรงที่ใส่หน้าต่างได้เลยนะโอเคก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละ โอเค
หนู
ตอนนี้เราก็ ติดช่องหน้าต่างเรียบร้อยแล้วนะคะนี่โอ้โห
ฮัลโหล ฮัลโหล
สวยงามสวยงาม
ฮัลโหล
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะบ้านของ Sylvanian Family นะคะ
ฮัลโหล
โอเคเดี๋ยวเราประกอบกันต่อเนาะ
ดูสิดูทางนี้หน่อย
อุ้ยนิ้วลอดออกมาจ้า
ติ๋ง
แต่ตอนนี้นะคะเราก็ประกอบบ้านของกล่องใหญ่เสร็จแล้วนะคะนี่ เฟอร์นิเจอร์มันไม่ตรงตามภาพนะเราต้องไปซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรมาเพิ่มเนาะ โอเคนี่ที่เฟอร์นิเจอร์กล่องใหญ่ให้มานะคะก็มีเตียง2ชั้น มีชุดโซฟามีชุดชานะคะแล้วก็มีโต๊ะแล้วก็โทรศัพท์แล้วก็มีโทรทัศน์แล้วก็มีบันไดขึ้นชั้น2ด้วยอันนี้ก็คือ เรียบร้อยแล้วสำหรับเฟอร์นิเจอร์ของ กล่องใหญ่อันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปแกะกล่องเล็กอีก2กล่องใช่ไหม
ใช่
โอเค หลังจากที่เราต่อบ้านเสร็จแล้วนะคะอันนี้เราก็จะมาแกะตัวละครกันต่อ
ช่วยเด็กก่อนได้ไหมอ่ะ
เอาเด็กมีเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่แล้วก็ที่เขาให้มาในกล่องใหญ่นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกัน
อู้
อุ้ยเอาออกมาแล้วเหรอ
แกะเด็กเรียบร้อยแล้ว
แกะเด็กเรียบร้อยแล้วโอเคค่ะ
ดู
นี่
มีหนังสือให้อ่านด้วย
มีเด็กๆแล้วก็อุปกรณ์ของเด็กๆด้วยนะ
มีหนังสือให้อ่านด้วย
เหรอโอเคอันนี้ก็คือกล่องของเด็กๆนะคะก็มีเด็กๆ3สีเลยมีสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีฟ้านะอันนี้นั่งบนโต๊ะกินข้าวของเด็กๆแล้วก็มีที่นอนของเด็กๆด้วย
อันนี้เหมือนสีชมพู อัน
เด็กๆกำลังนั่งกินอาหารกันเลยใช่ไหม
ใช่อันนี้เหมือนสีชมพูเลย
มีสีชมพูสีแดงด้วยนะคะโอเค
เดี๋ยวเรามาช่วยคุณแม่
เดี๋ยวเราไปกล่องนี้กันต่อ
มาช่วยคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกๆอีก2คนนะคะอันนี้เด็กน้อยโอเคค่ะแกะออกมาเลย
ติด
ชึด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 
อะไรติดอยู่
ติดนิดนึงโอเคค่ะเดี๋ยวป้าช่วยแกะ ออกมาแล้วนะคะ นี่มี4ตัวเลย
มันนับ
สวยงามโอเคเดี๋ยวขอแกะก่อนแล้วเดี๋ยวไปเลี้ยงให้ โอเคนี่ก็คือแกะตัวละครออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็เป็น ลูกผู้หญิงกระต่ายแล้วก็คุณแม่กระต่ายลูกผู้ชายกระต่ายแล้วก็ คุณพ่อกระต่ายนะคะส่วนด้านหลังนี่ก็เป็น กระรอกผู้ชายกับผู้หญิงนะโอเคตัวละครแกะออกมาครบแล้วเรียบร้อยไหมคะครอบครัวของ Sylvanian Family นะคะโอเคเดี๋ยวก็ขอตัวปินปินเล่นก่อนเลย
ให้น้องกินข้าว ให้น้องกิน
กินข้าวกินข้าวโอเค ไหนหันมายิ้มสิมีความสุขไหมเนี่ยนี่ โอเคค่ะ
ให้น้องดื่มน้ำ ยำยำ
โอเคครับตอนนี้เราก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก็ขอตัวปินปินเล่นก่อนนะคะ อย่าลืมขอขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะโอเคคุณแม่ซื้อให้เลยลงทุนเลยนะคะโอเค เดี๋ยวขอตัวปินปินเล่นก่อนนะคะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อู้ถอดเข้าอะไรด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องปริญ TV ด้วยนะคะบ๊ายบาย